นี่ค่ะตอนนี้ก็เดินสำรวจก็เจอรูน้ำว่ามันมันรั่วลงมาฝั่งนี้เนาะก็นี่ค่ะที่ บ้านยายจ๋าเอิ้น ไฮนาเนาะไฮนา อันนี้ซี่ไฮหนึ่งสองสามน่าจะซี่ไฮนู่นค่ะ ค่ะ ก็เนี่ยเดิน อันนี้ที่ของคนอื่นนะคะ ไฮนานะบ้านยายจ๋าเอิ้นไฮนา นี่ค่ะก็ประมาณนี้นี่ดอกหญ้า ดอกหญ้า ดอกหญ้าธรรมชาติมากค่ะตอนนี้ก็คือเดินตามคันนาคันนาจะเล็กนะคะคันนาจะไม่ใหญ่เป็นดินทรายแต่ก็มันมันปั้นมานานแล้วนะมันก็แข็งแรงอยู่ ค่ะถ้าชอบเอ่อคลิปของยายจ๋าวันนี้พาดู ทุ่งนานะคะดูฝั่งนี้เขาเพิ่งเพิ่งหว่านข้าวค่ะ หว่านทีหลังก็เพิ่งขึ้นเนาะเพิ่งขึ้นเดี๋ยวเจอน้ำดีๆเดี๋ยวเขาก็ไอ้นี่เองแหละค่ะเดี๋ยวเขาก็โต นะคะ ก็กว้างๆนู่นค่ะสุดที่เมื่อเมื่อเมื่อกี้ยายจ๋าไปยืนอยู่ตรงนู้นอันนี้อันนี้อันนี้ไฮนึง นะคะ โอ้ยดงดอก ดอกอะไรเนาะ เหมือนใบสาบเสือเนาะ ค่ะ ดอกสาบเสือค่ะเต็มเลยค่ะ เนี่ย มันกลิ่นมันไม่ค่อยฉุนเหมือนสาบเสือ มันไม่น่าใช่สาบเสือค่ะคล้ายๆกันเนี่ยค่ะดอกไม้ ดอกไม้เยอะมากดอกดอกอะไรไม่รู้จ๊ะจ๋าไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะเป็นดงเลย ค่ะเป็นดง ดอกสาบเสือนะคะถ้าชอบคลิปของจ๊ะจ๋าก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าพาปลูกนะคะสำหรับการมาทำนา การมาทำนาการมาเป็นเกษตรกรของจ๊ะจ๋าเนาะ นี่ค่ะดูดอกไม้ ดูดอกอันเนี้ยมันก็เป็นธรรมชาติเนาะเขาก็สวยงามไปอีกแบบนึงเนาะนี่ค่ะ สวยงามแต่ว่า ถ้าเรามามาดูนานๆมาทีก็ดูสวยงามแต่ ถ้าเกิดเขาทำนาอยู่กับนาอย่างนี้เขาก็จะบอกว่ารกนะคะ เขาก็จะตัด ตัดแล้วมันก็เกิดใหม่ค่ะเป็นธรรมชาติเนาะ ตัดหมักผงหมักปุ๋ยก็ว่าไปนะคะ นี่ค่ะ คันนาแม่จ๋าก็ไม่ได้เดินดูอีกว่า น่าจะอันนี้อันนี้ค่ะอีกอันหนึ่ง สี่ สี่ให้นาเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะสี่สี่ตะกร้าเนาะเนี่ยหนึ่ง สอง สามสี่ก็แค่นั้นแหละค่ะสามไร่ สามไร่ก็ถึงถึงที่ตรงในป่านั้นอีกนิดหน่อยนะคะเข้าไปในป่าอีกนิดหน่อย นะคะดูดอกหญ้า โอ้ก็เดิน สำรวจดูนะคะก็คงจะมีที่เดียวเท่านั้นแหละค่ะที่ว่ามันรั่ว ก็สามไร่ก็กำลังดีนะคะทำนา ทำเยอะก็ เหนื่อยค่ะ โอ้ยดอกหญ้าสวยมากทำเยอะก็เหนื่อยค่ะ ก็ ธรรมชาตินะคะธรรมชาติวันนี้ ธรรมชาติจัดให้ ก็พาเดินดู นา มาดูที่นานะคะ ปกติจะดูที่โคกหนองนาของย่าจ๋าอย่างเดียว อันนี้เป็นที่นาล้วนๆเลยค่ะ ก็มีโคกแค่ตรงนั้นแหละค่ะ เขาก็ปลูกป่าธรรมชาติบ้าง เอายูคาปลูกไว้ใช้งานบ้างนะคะ ไว้ทำเสาทำอะไรอย่างนี้ค่ะ ดูดอกหญ้า วิวสวยสวยงามมากค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของย่าจ๋าพาปลูกก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ พาชมบริเวณรอบๆค่ะ ดูค่ะ ลมอากาศเย็นดีค่ะวันนี้ ปกติถ้าเกิดอากาศ หกโมงครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แดดจะจัดแล้วเนาะ อันนี้มันเหมือนอยู่ในช่วงพายุอยู่ เหมือนฤดูฝนยังไม่หมดค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ดูดอกหญ้าค่ะ สวยไหมคะ ดอกหญ้า เนี่ยค่ะ คือดอกหญ้าธรรมชาติ วิวธรรมชาติ อากาศดีมากค่ะ พระจ๋าบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีนะคะ ทุ่งนาแบบนี้ สดชื่นค่ะ สดชื่นจริงๆ อากาศดีมากๆ ขอบอกเลยนะคะว่าอากาศดีจริงๆ ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ กับวิถีชีวิตแบบบ้านๆ แต่ว่าย่าจ๋ายังไม่ได้อยู่แบบเต็มรูปแบบค่ะ ก็คือ มาอยู่แค่ ช่วงระยะหนึ่งก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะกลับกรุงเทพค่ะ แต่ว่า ก็ต้องกลับมาอีกแหละค่ะ เพราะว่าเราปลูกป่าไปแล้วก็ปลูกปลูกอะไรไปแล้ว เราก็อยากมาดูแลเนาะ ก็อยากมาดูแล อยากมาดูแลแล้วแบบก็ต้องกลับมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเรานู่นค่ะ ทุ่งหญ้าสวยไหมคะ ค่ะ เห็นแล้วก็เจ๊จ๋ายังไม่อยากหยุดกล้องเลย ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของเจ๊จ๋าพาปลูก ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจเจ๊จ๋าพาปลูก ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ย่าจ๋าพามารับอากาศบริสุทธิ์ค่ะวันนี้ ทุ่งนาเขียวๆ จากดูที่โคกหนองนาย่าจ๋าแดดร้อนๆนะคะ วันนี้มาดู สวยๆแบบนี้ค่ะ มาดูเขียวๆ ก็ชื่นใจนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ